อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยนะครับ
นี่ เบิ้ลแล้วเบิ้ลแล้วเบิ้ลแล้วน่ะ
อ๋อครับยกขึ้นมายังไงครับโดนเกี่ยวแล้วครับโดนเกี่ยวแล้วครับลูกนี้ครับเป็นแต้มหรือเปล่าครับ
แต้มนะเอา เฮ้
โอ้โห
ยโอ้
สวยงามครับลูกนี้ครับได้แต้มอีกแล้วครับสี่เท่าแล้วครับตอนนี้ครับครับ
ย
บาตลอดเลย
น้องดีมเสิร์ฟครับ น้องเฟสเปิดยกขึ้นมาอ๋อครับสวยงามครับลูกนี้โอ้โหเตะลูกนี้ครับ โอ้โหเตะดีมากครับลูกนี้ครับ ผลักลงด้านเน็ตเลยครับ เสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับเสิร์ฟยอดครับน้องดีมเปิดครับยกขึ้นมาน้องเวียเตะโอ้โหเตะดีมากครับลูกนี้ครับ
ว่าอีสิ
เตะทัดหัวเน็ตข้ามไปนะครับลูกนี้ครับ อ๋อครับ น้องนาบุญเปิดยกขึ้นมาครับ ห่างแล้วครับลูกนี้โดนเกี่ยวแล้วครับโดนเกี่ยวแล้วครับยกขึ้นไปน้องเวียเตะโอ้โดนเกี่ยวครับน้องเฟสเกี่ยวคืนครับยกขึ้นมา น้องนาบุญเตะยอดโดนเกี่ยวไหมครับโอ้โห
ลองก่อนลองก่อนไม่เป็นไร
ဟိုဟာလေးဝင်လာရနော်
เฟสเสือครับไปขึ้นซ้ายเปิด
ยกเข้าไปยกไป
ยกขึ้นไปครับห่างครับลูกนี้ห่างเตะโดนเกี่ยวไหมครับโอ้ยเกือบโดนเกี่ยวครับได้รับชมหลายๆท่านนะครับเอาครับเปิดยกขึ้นมาครับ โอ้โห แต่ยอดครับเสียวครับห้าต่อห้าครับ
ရတဲ့ဖွင့် လိုက် ရတော့ကိုက
เอาเฟสเปิด
ဟိုအစ်စ်ထန်နေ
ยกขึ้นมาครับนาบุญเตะโอ้โห เอาละครับ นี่เกินอายุครับ มาแล้วครับ
စာပေကိုအာမကြနဲ့ စာပေ ကမြင်စိဘလို့ဖြစ်သူတို့ လည်း မင်း
เฟสเสิร์ฟครับ เอาละครับดีมเปิดยกขึ้นไปน้องเวียดเตะแล้วครับลูกนี้โอ้โหเตะหนักๆเลยครับลูกนี้ครับ
တကယ် ဟို အဲ့ဒါကြည့်အောင်လေ တခြားလူ တွေလည်းမြင်ဘူးပဲ
เวียเสิร์ฟเสิร์ฟไปไหน เอาครับ
အခုမြင်နေ ပြီ
นาบุญเปิดยกขึ้นมา แต่ยอดโอ้โหแต่ยอดมาทางฝั่งซ้ายครับสุดยอดมากครับลูกนี้ครับ
ခလေးကရိုက် လို့ရ
โอ้ อยู่ห้านานแล้วครับ
တရားမတရားမဟုတ် ဆိုင်
นั่นลง
ห้าต่อห้าครับ
ရှင်းတော့ဒီလိုလဲကြက်
เอาครับเปิดยกขึ้นมาสวยงามแล้วครับลูกนี้เตะโดนเกี่ยวแล้วครับเอาแล้วครับได้แต้มหรือเปล่าครับลูกนี้ครับโอ้ยกห่าง โอ้โหเตะแก้ข้ามมาได้แต้มครับลูกนี้ครับลงครับ
စာ လေးနဲ့သား ရတာတယ် ရဒီတဲ့
ไปไหนครับลูกนี้ครับ ครับเปิดยกขึ้นมา
ညုံကြီးလား
โดนเกี่ยวแล้วครับเป็นแต้มหรือเปล่าครับลูกนี้ครับ เตะแล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับ เจ็ดเท่าแล้วครับตอนนี้ครับเอาแล้วครับ สูสีนะครับ
ဘုန်းကြီးတွေတော့ပေါ့လို့တော့
เอาครับโอ้โหเอาครับ ยากครับลูกนี้โอ้ยกเข้ามาได้ครับเตะโอ้ เอาครับเปิดยกขึ้นมา เตะ โอ้โหเอาแล้วครับ
เราก็จะความเข้าใจ
เสียไปไหนครับตรงนี้ ขวาครับเอาเปิดกับหลังไปอีกแล้วครับ ได้ไหมครับ โอ้โหโดนเกี่ยวครับ
สวย
ได้แต้มครับลูกนี้เตะโอ้ ได้แต้มแล้วครับแปดต่อเก้าแล้วครับตอนนี้ครับเอาแล้วครับ
ဒီမှာကလေးမျိုးတော့
เปิดไปไหนครับลูกนี้ครับ
ဒီမှာအဲ့ကလေးတန်တယ်
แปดต่อเก้าเอาไปแล้วครับ
ไปอีกแล้ว
โอ้โห โอ้โหลูกนี้ครับไอ้ปากลงหน้านี้นะครับเก้าต่อแปดเสิร์ฟไปเลยเสิร์ฟยอดนะครับเปิด ยกขึ้นไปสวยงามครับลูกนี้เตะหายนะครับลูกนี้ครับโอ้โหครับ โอ้โหครับ เก้าต่อเก้าครับ เอาครับลูกนี้เสิร์ฟ เปิดยกขึ้นมาลูกนี้ทำไง โอ้โหครับเตะหายนะครับ มาครับ ลงครับลูกนี้ครับเอาแล้วครับ ทิ้งห่างไปแล้วครับ ตะกร้อเด็กครับแต่ว่าเตะมันมากครับโอเคเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปไหนน้องเวียเปิดโอ้โหยกขึ้นไปสวยงามครับลูกนี้ครับเตะแล้วครับโอ้โหเตะไม่เข้าครับเกมนะครับ โอ้โหเป็นอันว่าฝั่งราชวิถีนะครับเป็นฝ่ายชนะไปนะครับด้วยสกอร์นะครับ สิบสามต่อสิบสองครับโอ้โหครับ